สวัสดีค่ะ วันนี้ไพจะพาพี่ๆมารู้จักกับ 5 ลายไหมมัดหมี่ลายมงคล ที่ถูกทอรวมไว้ในซิ่นไหมผืนเดียว คือซิ่นไหมอะไร และมีลายอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
ขอแนะนำพี่ๆให้รู้จักกับผ้าไหมลายสาเกตค่ะ คำว่าสาเกตมาจากชื่อเมืองสาเกตนคร ซึ่งก็คือชื่อเมืองโบราณ อันเป็นที่ตั้งของเมืองร้อยเอ็ดในปัจจุบัน ลายผ้าสาเกต พัฒนามาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิม และเป็นลายที่นิยมทอของคนร้อยเอ็ดแต่โบราณ ลายหมี่บ่งบอกถึงวิถีและความเป็นสิริมงคล แต่ละลายทอคั่นด้วยผ้าสีพื้น สีดอกอินทนิลบก หรือสีชมพูอมม่วง ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ได้มีการประกาศชื่อลายสาเกต ให้เป็นผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อปีพ.ศ. 2544 เป็นต้นมาค่ะ รู้จักความเป็นมาแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับผ้าไหมมัดหมี่แต่ละลายกันค่ะ ลายมงคลทั้ง 5 ประกอบด้วย ลายที่ 1 ลายโคมเจ็ด มีลักษณะเหมือนโคมไฟ บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ที่ดี มีความเพิ่มพูนอุดมสมบูรณ์ ชีวิตมีความสว่างสดใส ดังโคมไฟที่ส่องสว่างให้เจริญรุ่งเรืองไม่รู้จบค่ะ ลายที่ 2 ลายนาคน้อย มีลักษณะเหมือนพญานาคพ่นไฟ มีความหมายถึงความชุ่มชื้น ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง ลายที่ 3 ลายคลองเอี้ยะ ลักษณะเหมือนแม่น้ำลำคลอง เหมือนสายเลือดที่เอื้ออำนวยหล่อเลี้ยงในทุกอาชีพ ลายที่ 4 ลายค้ำเพา เป็นลายเส้นตรงบนผืนผ้า บ่งบอกถึงจิตใจที่ซื่อตรงมุ่งมั่นแน่วแน่
สุดท้ายลายที่ห้า คือลายหมากจับ หมากจับ
เป็นอุปนิสัยโดดเด่น
คือเมล็ดพันธุ์ชนิดหนึ่ง
ของคนอีสานเกง
ที่ติดขากาง
สุดท้ายลายที่ 5 คือลายหมากจับ หมากจับคือเมล็ดพันธุ์ชนิดหนึ่ง ที่ติดขากางเกง เมื่อติดแล้วแกะออกยาก สื่อความหมายว่า เมื่อได้พบเห็นสัมพันธ์กับชาวร้อยเอ็ด หรือผู้สวมใส่ซิ่นไหมลายนี้ จะประทับใจไม่รู้ลืม หรือเป็นที่ประทับใจของผู้พบเห็น เกิดความเมตตาเอ็นดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม หากพี่ๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดแชร์และกดถูกใจเพจ เพื่อรับชมผ้าไหมสวยๆ ที่ไพจะสรรหามาให้ชมกันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ